ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมพามาดู บ่อน้ำนะฮะที่เราขุดไว้เมื่อตอนหัวค่ำนะฮะ ก็รู้สึกว่าน้ำขึ้นมาเยอะมากนะครับถึงโอ้น่าจะเกือบฟุตเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าไม้ไผ่นะครับแล้วก็ดินเหนียวที่เราอัดไว้แน่นนะครับมันทำให้น้ำซึมออกมาเรื่อยๆนะครับเราขยับขึ้นมานะครับแล้วก็เนี่ยฮะผมจะใช้กระบวยไม้ไผ่นะตักดูนะครับ มันจะใสเลยนะครับใสใสกิ๊กเลยนะครับไม่รู้ว่ากล้อง เห็นไหมฮะใสแต่ว่ามันจะมีคล้ายๆแบบเป็นใยเป็นเมือกเล็กๆนิดๆนะครับเป็นฝ้านะครับขึ้นเป็นฝ้าเป็น ด่างๆนิดๆนะครับแต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ จะดื่มได้เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมลองชิมนิดนึง โอ้โหรสชาติแบบว่า จืดสนิทเลยเพื่อนๆแล้วก็ ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะครับไม่มีกลิ่นดินกลิ่นอะไรนะฮะ หรือว่าผมเป็นหวัดไม่แน่ใจนะ ชิมนิดเดียวก่อนนะครับแต่เพื่อความ เป็นสุขาลักษณะนะครับ เดี๋ยวเราใส่กระบอกไม้ไผ่ไปต้มอีกทีนะฮะ ไปต้ม ตักใส่กระบอกไม้ไปต้ม เผาไฟนะครับแล้วก็เอาไว้ชงกาแฟ ดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะแต่จริงๆถ้าไม่คิดอะไรมากก็ดื่มได้เลยเพื่อนๆถ้าเหมือนกับว่าเราฉุกเฉินเนาะไม่มีเวลาไม่มีเวลาอะไรเงี้ยก็แต่นี่เราทั้งคืนนะครับผมก็จะไปต้มไว้ก่อนนะฮะ ก็จะชงกาแฟคืนนี้นะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ ดื่มได้เหมือนกันนะครับออกไม้ไผ่ที่ไปต้มแล้วก็ ทำลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อเวลาเราไปวางไปต้มแล้วเจาะรูนิดเดียวนะครับเจาะรูตรงนี้ นะครับแล้วก็ไว้ที่จับยาวๆหน่อยนะครับไฟมันจะได้ไม่ไหม้นะฮะไม่ร้อนเวลาเราจับนะฮะ โอ้เต็มแล้วนะครับเพื่อน เต็มพอดีนะครับกระบอกไม่ใหญ่มากนะฮะ
ลองสังเกตพอมาที่กับมาโว้เลย หอมขึ้นมา มีแล้วสังเกตมีก็ซื้อโต๊ะ
อ่างไฟไว้ ห่างๆ
พอไหมนะครับมันเปียก จะเชื่อใจมั้ย
โอ้ครับเพื่อนๆ น้ำร้อนๆจากกระบอกไม้ไผ่นะครับนี่ต้มเรียบร้อยนะฮะ โอ้กลิ่นหอมมากอ่ะไอ้มันขึ้นมากกลิ่นมันหอมเพราะว่าเป็นไม้ไผ่นะฮะ กินน้ำร้อนๆนะฮะ <coughs> ที่เหลือก็อังไฟไว้เหมือนเดิมนะฮะอยากตอนไหนก็ มากินได้เนาะ โอเค
และไม่ว่าจะเคลื่อนไปทางไหนก็ตาม จะต้องเข้าทางปืนผมแน่นอน รพินทร์พูดขณะที่ต่อบุหรี่ตัวที่สอง สีหน้ายามนั้นแข็งกระด้างเหมือนหิน ทั้งหมดฟังชนิดแทบไม่ยอมหายใจ จ้องเพ่งมาที่เขาเป็นตาเดียว
เดี๋ยวกันมาคนเดียวพอตัวนี้ไปฟัง ว่าจะอยู่ไหน เดี๋ยวเขาออกมาแล้วเนี่ย
ท็อปวิวอ่ะ อันนี้ก็
ค่ะ ที่จก
ครับ8 นาฬิกานะครับเช้านี้เราก็หลังจากทานข้าวเช้าแล้วก็กาแฟอะไรพวกนี้นะเล็กน้อยๆนะครับก็เดินทางต่อเนาะ วันนี้จะลงไปตามลำห้วยนะฮะ เมื่อคืนเรานอนอยู่ข้างริมลำห้วยแห้งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวล่องลงไปเรื่อยๆนะฮะ <coughs> บริเวณนี้ก็มีมะเดื่อเพื่อนๆนะครับมะเดื่อนะฮะซึ่งเป็นผลไม้ที่ ทั้งคนและสัตว์ก็กินได้นะครับ ต้นมะเดื่อนะครับโอ้ผลเต็มเลยเต็มลำต้นเลยนะครับ นะฮะยาวขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะเยอะมากนะฮะ <coughs> มีผลสุกนะครับนี่ นะฮะแต่ส่วนใหญ่ยังไม่สุกดีนะครับ ก็เป็นอาหารของสัตว์ป่า จำพวกกระรอกนะครับบางนะฮะอีเห็น นะฮะแล้วก็นกต่างๆตรงนี้นะครับ โอ้ผลมันร่วงเต็มเลยเนาะ นี่ข้างล่างนะครับ ไปดูว่ามีร่องรอยสัตว์ป่าบ้างไหมครับ มีทั้งผลสุกผลเน่านะครับ ผลเก่าผลใหม่ ร่วงเต็มเลยนะฮะ มีรอยแทะเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นพวกหนู สัตว์อื่นๆยังไม่เห็นนะครับ <coughs> เนี่ยเป็นรอยแทะเก่า นี่ฮะ เน่าละ มีรอยแทะอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นกระรอกอะไรพวกนี้นะฮะ ครับก็จะ เดินลงไปตามลำห้วยนี้เรื่อยๆนะฮะอาจจะเดินยากนิดนึงเพราะว่า มันเป็น เวลาฝนตกน้ำหลากอะไรเงี้ยทุกอย่างก็จะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับ ห้วยอะไรตรงนี้มันก็จะค่อนข้างลึกนะฮะ อาจจะมีบางจุดที่ ผมห่วงว่าจะไปเจอเป็นพวกหน้าผานะครับ ตรงที่มันมีธารน้ำตกเวลามีน้ำตรงนั้นเราจะลงยากนะครับ แต่ก็ลองลงไปเรื่อยๆก่อนถ้า ไม่ได้จริงค่อยนะฮะเปลี่ยนเส้นทาง โอ้ตรงนี้ค่อนข้างลงยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆเป็นหินนะฮะ จริงๆ เราก็จะเลาะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะบางจุดเนี่ยน้ำมันหลากแรงช่วงหน้าฝนไง ทำให้เป็นห้วยลึกนะครับ เฮ้ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็มีแหล่งน้ำซับอยู่นะครับซึ่ง โอ้เมื่อวานถ้าเรามาเจอตรงนี้เนาะเราขุดง่ายเลยนะครับเนี่ยมีน้ำเยอะเลยนะฮะ อันนี้น่าจะ สักเดือนก็น่าจะแห้งแล้วครับ ช่วงนี้ธันวานะ ธันวากุมภา เฮ้ยมกรากุมภาช่วงมีนาเมษา น่าจะแห้งแล้วครับตรงนี้ น่าจะเป็นที่ ให้สัตว์ป่าลงมากินน้ำได้บ้าง เหนื่อย เสียงก็ไม่ค่อยมีละโอเคครับเดี๋ยวเรา เดินไปแล้ว โอ้เพื่อนๆตรงนี้ต้นมะม่วงป่านะครับ เดินมาก็เจอต้นนี้นะครับใหญ่มากเลยนะฮะ ขนาดน่าจะ 3-4 คนโอบนะฮะ สูงก็สูงนะครับอยู่ริมห้วยตรงนี้เลยนะฮะโอ้สูงมาก อันนี้ช่วงที่เขามี ออกผลออกนะฮะน่าจะเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เป็น อาหารสัตว์ป่าได้ดีนะฮะ โอ้คนก็กินได้นะครับหอมอร่อยมากเลยนะฮะมะม่วงป่านะฮะ เพื่อนครับตรงนี้มันมี <coughs> คล้ายๆมันมีสัตว์ป่า ตัวเล็กๆนะครับจำพวก หนู หรือไงนี่นะเอาเมล็ด น่าจะเป็นมะกอกนะฮะอ๋อมะม่วงหรือเปล่านะฮะ มากินตรงนี้เนาะ เพราะต้นมะม่วงอยู่ข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวผม ถ่ายเพิ่มแสงให้นะฮะ นี่ครับ นะฮะ เต็มเลยนะครับ เป็นกองเลยนะฮะ นี่ตาม แง่หินเนี่ยนะฮะ ซอกโหข้างในนะแล้วเมล็ดเขา เน่าหมดแล้วนะครับนี่เต็มเลย เป็น มะม่วงครับเพื่อนๆเม็ดมะม่วงป่านะฮะ เก็บมากินตรงนี้เต็มเลย ตรงตะลิ่งนะครับ นะทุกคนครับลงมาอีกสัก500 เมตรเท่านั้นเองนะครับจากที่จุดที่เรานอนเมื่อคืนนะฮะ ตรงนี้มีน้ำไหลเอื่อยๆเล็กๆเลยนะครับเป็นลำธารเล็กๆเลยนะฮะ โอ้ถ้ารู้งี้ลงมาตรงนี้นะครับเมื่อคืน น่าจะได้มานอนบริเวณนี้นะครับ นะฮะ <coughs> เป็นเพราะความไม่รู้นะครับต้องมาขุดบ่อ นี่นะครับมันเป็นลำห้วยสองลำห้วยมาบรรจบกันนะฮะแต่ห้วยโน้นไม่มีน้ำนะครับ ห้วยที่เราลงมาเนี่ยยังมีน้ำไหลเอื่อยๆเล็กๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีต้นมะเดื่อเพื่อนๆต้นมะเดื่อ ผลสุก เยอะเลยนะครับมีนกมีอะไรเข้ามากินอยู่นะฮะ ป่าตรงนี้ก็โปร่งโล่งนะครับเหมาะสำหรับการค้างแรมมากนะฮะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับตรงนี้อาจจะได้เข้ามา อยู่แล้วนะครับอาจจะมาค้างแรมบริเวณนี้นะฮะ บรรยากาศ ดีมากนะครับ โอ้เพื่อนครับ <coughs> อันนี้ เป็น ต้นกล้วยนะครับ กล้วยเขาเรียกว่า เป็นกล้วยป่าเนาะบางคนเขาเรียกกล้วยเดี่ยวนะฮะ เพราะอะไรเพราะว่ากล้วยชนิดนี้มันจะขึ้นเป็นต้นเดียวนะไม่มีหน่อนะฮะ ต้นเดียวโดดๆนะครับ นี่เขาหักนะฮะใหญ่มากนะครับ โอ้ขนาดแบบว่า ต้นลำต้นใหญ่มากนะครับ เพื่อนดูนะฮะ อันนี้มันโค่นแล้วก็ นี่นะฮะ ดำใหญ่ นะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ ต้นนี้แต่ว่ามันหักเนาะ แล้วก็มาดู น่าจะมีเครือนะ <coughs> ยาวมากนะครับ เหมือนต้นที่ผมให้ดูเมื่อตอน เมื่อวานนะครับเมื่อวานที่เราไปเจอเนาะแต่นั้นมันต้นเล็ก อันนี้ต้นใหญ่มากนะครับเครือใหญ่มาก จะสังเกตว่าไม่มีหน่อเลยครับมีขึ้นต้นเดียวโดดๆเลยนะฮะ กล้วยเดี่ยวนะฮะ ครับเพื่อนครับอยากจะบอกว่าป่าบริเวณนี้นะครับ สมบูรณ์มากนะฮะ ก็ครบปัจจัยมีทั้งน้ำมีทั้งไม้ ลูกไม้ต่างๆนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็นลูกไทรนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยออกลูกเต็มต้นเลยนะครับ แล้ว เพื่อนๆฟังนะครับ มีเสียงนกร้องเต็มเลย นะนกหลายชนิดนะครับ เข้ามา อาศัยกินลูกไทรต้นนี้นะฮะ ก็คล้ายๆเป็น แหล่งซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะของสัตว์ป่านั่นเองนะฮะ ก็สุดยอดเลยครับเพื่อน ถือเป็นอีกเส้นทางที่เราลาดตระเวนอีกเส้นทางหนึ่งที่ น่ามาเดินมากนะครับ แล้วก็ มีปัจจัยนิเวศอะไรอีกเยอะแยะเลยนะให้ศึกษานะครับ มีแหล่งน้ำด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะฮะ อันนี้ผมคิดว่า ช่วงหน้าร้อนหรือช่วงหน้าแล้งเนี่ยมีนาเมษาน่าจะไม่แห้งนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าดูจากลักษณะน้ำ ตอนนี้นะเขา ไหลเอื่อยๆนี่ไม่แห้งแน่นอนนะครับ เพื่อนๆนะฮะก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับเผื่อว่าอนาคตไม่แน่ถ้ามีการทำลายป่านะครับบุกรุกทำลายป่าไปเรื่อยๆเนี่ยความแห้งแล้งก็จะเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะ นะฮะสมบูรณ์ทั้งใต้ดินบนดินนะฮะตรงนี้ก็ ตุ่นนะฮะพวกตุ่นนะฮะที่อยู่ของตุ่นนะฮะ อยู่ตามหน่อไม้กินหน่อนะฮะกินรากไม้กินรากหน่อนะฮะ
เรื่องฝรั่ง หาเป้า
แต่ว่าลงมาหน่อยมีน้ำแล้วเนาะ
ฮะเออ
ลงมาหน่อยแจงามแล้ว
ลงมาหน่อยสบายอะ
สบาย